สวัสดีค่ะดิว THE SNEWR นะคะวันนี้พบกับนิวในรายการ Novel Y by New อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อยู่ในรายการรีวิวนิยายวายนะคะ ทุกคนก็มีคอมเมนต์หนึ่งถามว่านิวจะอ่านให้ฟังไหมนิวก็บอกเลยว่ารายการของนิวตอนนี้นะคะ ไม่มีการอ่านให้ฟังนะคะ ทุกคนก็คือเป็นการรีวิวให้เฉยๆว่านิวอะชอบเรื่องนี้เรื่องนี้มันสนุกอยากให้ทุกคนไปอ่านนะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นกับ spoil นะคะ ทุกคนแล้วก็เขาถามมาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมาตอบให้หายข้องใจนะคะว่าทางนิวไม่มีการอ่านนะคะ ทุกคนใครอยากอ่านก็คือสามารถไปอ่านในเว็บ หรือว่าไปซื้อหนังสือได้นะคะ ทุกคนมี2ช่องทางให้ทุกคนเลือกอ่านนะคะสำหรับวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่นิวหยิบยกขึ้นมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือนี่เลยหมัดแลกรักนะคะ ก็คือเป็นน้องกลองกับคุณวาทินนะคะ กลองเพื่อนของสองเนาะก็กลองนะคะเป็นนักศึกษาช่างไฟนะคะ ส่วนวาทินก็คือเป็นมาเฟียผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะคะ เหตุมันก็เกิดจากที่ว่ากลองไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้มีเหมือนมีโจรโรคจิตอะมาแอบดูกลองเข้าห้องน้ำแล้วกลองก็จำได้ว่าเอ้ยไอโจรโรคจิตอะมันใส่นาฬิกาอันนั้นกลองก็เลยวิ่งออกมา ออกไปแล้วก็เจอคนคนนึงใส่นาฬิกาเหมือนกับไอโจรโรคจิตนั้นเลยกลองก็เลยแบบไม่รอช้าเข้าไปซัดหมัดใส่เลยนะคะ สรุปว่า มันไม่ใช่ไอโจรโรคจิตค่ะทุกคนมันคือคุณวาทินนะคะ มาเฟียผู้มีอิทธิพลนะคะ ก็คุณวาทินก็ไม่ได้โกรธแถมยังชอบหมัดของกลองด้วย เรื่องนี้นะคะ ก็คุณวาทินเนี่ยความที่แบบว่าผอ.ของวิทยาลัยนั้นอะ เป็นเหมือนลูกค้าในบ่อนของคุณวาทินเขาคุณวาทินก็เลยบอกว่าถ้าอยากกู้ตังค์กับเขาอีกอะหรืออยากเล่นในบ่อนของเขาอีกอะ เขาขออันนี้ได้ไหมเขาอะอยากไปตามเด็กคนนึงเขาจะปลอมตัวไปเป็นอาจารย์สุขศึกษานะอยู่ในห้องพยาบาลอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากเลยทุกคนแต่ว่าแบบอีฉันชอบอะค่ะทุกคนมีอิทธิพลดีอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะก็ได้มาแล้วก็ตามกลองไปอย่างเงี้ยแล้วแกก็เลยแบบว่าแบบเริ่ม เข้าหากลองเรื่อยๆเอากลองมาแบบช่วยงานที่ห้องพยาบาลบ้างให้กลองซื้อข้าวมาให้ตอนเช้าบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วมีอยู่มาวันนึงกลองอ่ะเหมือนแบบว่า ง่วงนอนมากก็เลยแบบว่าขออาจารย์นอนที่ห้องพยาบาลทีนี้อาจารย์เขาก็เลยแบบว่าไออาจารย์วาทินเนี่ยก็แบบไปแอบลักหลับกลองอ่ะแบบจูบบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนทีนี้กลองมันก็เลยรู้สึกว่าใครมาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอลืมตาขึ้นมาพอเป็นอาจารย์วาทินกลองก็แบบเอ้ยไม่ได้ว่าอะไรกลองก็เลยรู้สึกว่าทำไมกับอาจารย์วาทินกลองถึงไม่ว่าอะไรอะไรแบบเนี้ย พอตอนสุดท้ายนะคะวาทินก็เปิดตัวว่าวาทินคือใครนะคะวาทินเปิดตัวแล้ววาทินก็กลับไปทำงานเป็นปกติกองก็เรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็พอหลังๆวาทินก็เริ่มจะไม่ให้ทำงานนะคะแต่วาทินก็แบบให้มาเที่ยวในร้านพี่ศิลป์อยู่อะไรแบบนี้นะคะเป็นหมัดแลกรักที่แบบว่าลงทุนมากๆโดยการที่แบบว่า คุณวาทินคนที่แบบว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองต้องทำงาน เวลาเขาเป็นเงินเป็นทองอ่ะทุกคนแบบได้ยอมลงทุนมาเพราะว่าหมัดรุ่นๆของน้องกลองนะคะเนี่ยเลยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหมัดแลกรักนะคะแล้วก็แบบว่ามีเรื่องแบบว่า เพื่อนของคุณวาทินเนี่ยเขาก็ชอบคุณวาทินเนาะแต่เราจะไม่บอกชื่อนะคะเพราะเราจำไม่ได้เนี่ยแหละคนนึงชอบวาทินด้วยแล้วก็แบบอยากกำจัดกลองอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นวิธีตื้นๆนะคะทุกคนเยอะมากอ่ะอยากให้ทุกคนไปอ่านอ่ะว่าทำไมกลองถึงแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้ ในเรื่องนี้ก็มีหลายรสชาตินะนิวจะบอกว่ามันก็มีเรื่องทั้งแบบดราม่าด้วยแล้วก็บูด้วยแล้วก็มีเรื่องอิจฉาริษยาเข้ามาเยอะก็นิวอยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านเรื่องนี้นิวก็แบบอ่านนานมากๆแล้วอ่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบไปอ่านกันนะคะเรื่องนี้สนุกมากๆเลยใครที่อยากอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะก็สามารถซื้อหนังสือได้เลยนะคะที่ร้านหนังสือชั้นนำเลยไม่ว่าจะเป็นร้านนายอิน B2S หรือ C1 นะคะนิวซื้อมาใน480 บาทนะคะเรื่องนี้ก็545 หน้านะคะทุกคนนี่หมัดแลกรักตัวนี้นะคะก็คือแบบเนื้อหาดีมากแล้วก็นักเขียนเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นนักเขียนที่แบบดีเขียนนะคะของยอนิมนะคะนิวบอกแล้วว่านิวอ่านของคนนี้คือเยอะมากมิยอนิมเป็นคนที่เขียนนิยายได้แบบว่าโลกแห่งความเป็นจริงหน่อยอะไรแบบเนี้ยต่อให้คนนั้นจะมีอิทธิพลเยอะสามารถฆ่าคนได้หรือทำร้ายคนได้แต่ว่าเขายังเขียนอิงในแบบว่า ชีวิตจริงอะหลายเรื่องของมิอะมิจะเอาแบบอิงสถานที่จริงบ้างให้เครดิตสถานที่บ้างอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนตัวละครพวกเนี้ยมีชีวิตอยู่จริงๆเลยนะคะก็ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะราคาเล่มละ480 บาทนะคะทุกคนก็ทุกคนสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าแบบใครมีเรื่องอะไรดีๆแบบมาแชร์อย่างเงี้ยเพราะว่านิวก็ไม่ได้อ่านแบบว่าเยอะขนาดนั้นบางเรื่องนิวก็ไม่ได้อ่านใครที่แบบว่ามีเรื่องที่แบบสนุกแนวมาเฟียแนวคุณหมอแนวนักศึกษาที่แบบว่า นิวชอบแบบ18 บวก แล้วก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่ความรักที่แบบอยู่บนพื้นฐานของโลกแห่งความเป็นจริงหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้นิวด้วยนะคะก็เดี๋ยวนิวก็จะขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย